โยกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเรียวกับช่องเรียวว่ามันดีนะครับ ทุกคนเห็นพื้นหลังของผมใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ Sword Art Online อีกแล้วตอนนี้มันเป็นสาวน้อยมีดบิน ผมก็ไม่แน่ใจนะมาจากเรื่องอะไร ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆลองเอาชื่อไป search หาดูนะผมไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่ามาจากเกมหรือว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่กดไลค์ให้ผมตอนนี้เนี่ย ผมได้เดินทางมาถึง 100 Subscribe แรกแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เป็นกำลังใจที่ให้ดี กำลังใจที่ดีสำหรับผมมากเลย โอ้โทษทีลิ้นพันไปหน่อย โอเค ส่วนหน้าตาเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยมันก็จะดีกว่า Sword Art Online นิดนึงมันจะไม่ทับกันเดี๋ยวผมเปิดข้างๆดูมันจะขึ้นเป็นสีม่วงๆอย่างนี้นะ เวลาค้นหามันจะแบบ มันจะไม่ค่อยทับกันเห็นไหม เห็นไหม เห็นไอ้ตัวที่ขึ้นมาไหม เนี่ย มันจะขึ้นมาอย่างนี้เป็น แล้วมันก็เป็นภาพพื้นหลังด้วย เห็นไหม จะเห็นเป็นรูปผู้หญิงพื้นหลัง แล้วก็ ผมจะเปิดเข้าไปในช่องธรรมดาดูเนี่ยช่องธรรมดาได้หน้าต่างธรรมดาตอนเรา อยู่หน้าแรกของ YouTube ก็จะประมาณนี้เนาะ เห็นไหม โอเคอยู่นะ ผมว่าอันเนี้ยผมชอบอยู่นะ สีมันก็แบบไม่แสบตาไม่อะไร แต่ส่วนใครที่ชอบ Sword Art ก็ โอเคนะ แต่ ผมรู้สึกว่าจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวถ้าใคร อยากได้ Sword Art Online ที่เป็นเวอร์ชันที่มันแบบไม่บังแบบเนี้ย คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผมทำคลิปไว้ให้นะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำเจ้าน้องมีดบินก่อนเลย เป็นพื้นหลังน้องมีดบิน เรียกน้องมีดบินแล้วกัน ง่ายดี โอเค เดี๋ยวผมเอาน้องมีดบินไปเก็บก่อน ตอนนี้เนี่ย น้องมีดบินของผมเนี่ยไปละ โอเค ทำยังไง ไม่ยากเลยเหมือนเดิม เดี๋ยวผมพาไปทำเหมือนเดิม คือเผื่อใครดูคลิปนี้ใหม่แบบเผื่อเป็นคนใหม่เงี้ย ก็จะได้ทำง่ายๆนะ โอเค ก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ คือเพื่อนบางคนถามว่าทำไมเว็บเข้าไม่ได้ คือต้องรอนิดนึงนะ เว็บมันค่อนข้างช้า แต่ปลอดภัยแน่นอนนะครับ อันนี้ผมขอ บอกไว้ บางทีแบบเข้าช้า ของผมมาก็เข้าช้าเหมือนกัน แต่ผมบางทีผมเข้าช้าผมก็เลยตัดช่วงที่มันช้าออกไป เพื่อที่คลิปวิดีโอมันจะสั้น จะได้สั้นลง นะ โอเค ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้เข้าไปถึงหน้านั้นเลยนะ เพื่อให้สะดวกเพื่อนๆเหมือนเดิม โอเค งั้นไปที่หน้านั้นกันเลย เราก็มาถึงอันนี้เนี่ย คือรูปเต็มๆของพื้นหลังนะครับ ที่ เป็นน้องมีดบินเนี่ย เนี่ยพื้นรูปพื้นหลัง พื้นรูป เนี่ย พื้นหลังเต็มๆจะเป็นรูปอย่างนี้นะ ง่ายๆเลยสำหรับคนที่ มี stylish อยู่ในเครื่องแล้วก็กดเหมือนเดิม แต่ส่วนใครไม่มีกดตรงนี้เหมือนกัน แต่มันจะไม่ใช่สีน้ำเงินแบบนี้นะ มันจะเป็นอีกสีหนึ่งติดตั้งประมาณ2 step เหมือนกัน ถ้าใครไม่แน่ใจเนี่ยไปดูคลิปแรกๆที่ผมทำให้ เช่นคลิปน้อง Google เด้งๆนะ ลองกดดู ลองกดเข้าไปดูว่าวิธีลงมันลงยังไง แต่มันลงไม่ยากครับ ทำไม่ถึง5นาทีแน่นอน โอเค สำหรับคนที่ มีหรือไม่มีหากดก่อนเริ่มจากการกดนะ กดเข้าไป กดบางทีไอ้พอกดแล้วเนี่ยรอจนกว่ามันเป็นสีเขียวติ๊กถูกอย่างนี้ ก็คือเสร็จสิ้นแต่ถ้าบางทีเนี่ยอาจจะช้าหน่อยก็รอจนกว่ามันเป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวผมจะไปเช็คแล้วมันขึ้นเป็นสีเขียว กดเข้าไปดู มาแล้ว น้องมีดบินของผม น่ารัก น่ารัก ชดไฉแน่ไม่บังด้วย มันไม่เชิงไม่บังอ่ะ แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ทางขวานี้ก็ได้นะ แต่แล้วแต่คนชอบอ่ะ ส่วนผมว่า Sword Art พื้นหลังมันก็สวยดีนะ โอเค ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ผมก็ฝากกด Subscribe นะครับ ถูกใจก็ฝากกดถูกใจให้ผมด้วยเหมือนเดิมนะ ผมขอ 20 ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิม ขอ 20 ไลค์ ไม่ขอมากขอไม่ ส่วนใครมีอะไรสงสัย หรือว่าสงสัยเกี่ยวกับคลิป หรือว่าเกี่ยวกับวิธีทำคอมเมนต์ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะตอบให้ ภายใน 24 ชั่วโมง ผมตอบให้แน่นอน บางทีผมอาจจะทำงานอยู่เลยอาจจะตอบช้านิดนึงก็ไม่ว่ากันเนาะ ส่วนถ้ายังไงเนี่ย อาจจะถามเรื่องอื่นก็ได้ พี่ชื่ออะไรหรือว่าอะไรอะไรว่าไป แต่ที่ถามว่าชื่อนี่ก็คง ถามว่าอายุเท่าไหร่อะไรว่าไปนะ ถามได้หมดนะทุกเรื่อง ชื่ออะไรก็ชื่อผมก็ตามช่องอยู่แล้วนะ ผมชื่อเรียวนะครับ ถ้าพี่ชอบเล่นเกมอะไรอะไรว่าไปถามได้หมดเลยนะ โอเค ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อน see you.